สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้วันแม่กันนะคะ คลิปวิดีโอนี้ออกแบบและจัดทำโดยนางสาวเกษราพรคุ้มคง หรือคุณครูเกต ครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สาระการเรียนรู้หน่วยวันแม่ ประกอบด้วย หนึ่ง ความสำคัญของวันแม่ สอง สัญลักษณ์ของวันแม่ สาม บทบาทหน้าที่ของแม่ สี่ กิจกรรมที่จัดในวันแม่ และ ห้า การปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของแม่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน วันนี้คุณครูมีคำกรวันแม่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆหัดออกเสียงตามคุณครูได้เลยค่ะ ขอบพระคุณแม่ ที่ดูแลลูก มอบรักพันผูก จนลูกเติบโต แม้ทำผิดพลาด แม่ไม่โมโห สอนลูกให้โต เพื่อเป็นคนดี ความสำคัญของวันแม่ วันแม่ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี และวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ก็จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ทรงเป็นสมเด็จพระราชชนนี หรือเป็นแม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบ สัญลักษณ์วันแม่ก็คือ ดอกมะลิ ดอกมะลิเปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก ดอกมะลิภาษาอังกฤษออกเสียงว่า จัสมิน เด็กๆหัดออกเสียงตามได้เลยนะคะ ออกเสียงอีกอีกครั้งหนึ่งค่ะ จัสมิน จัสมิน แปลว่า ดอกมะลิ บทบาทหน้าที่ของแม่ ก่อนที่เด็กๆ หรือทุกๆคนจะเติบโตมาได้นั้น ทุกๆคนหรือเด็กๆ จะต้องอยู่ในท้องคุณแม่ เป็นระยะเวลา เก้า เดือน หลังจากนั้น เด็กๆก็จะออกมาจากท้องคุณแม่ คุณแม่ก็จะเป็นผู้เลี้ยงดู ให้ลูกๆเติบโต คุณแม่จะดูแลลูกเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการดื่มนม ไม่ว่าจะเป็นการนอน ไม่ว่าจะเป็นการเล่น เมื่อวันเวลาผ่านไป เด็กๆ หรือลูกๆ จากตัวเล็กๆ ก็เติบโต กลายเป็นเด็ก กลายเป็นผู้ใหญ่ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันแม่ประกอบด้วย การนำพวงมาลัย หรือดอกมะลิมากราบไหว้คุณแม่ เพื่อเป็นการแสดงความรัก ความกตัญญูกตเวที และเป็นการตอบแทนพระคุณที่คุณแม่ได้เลี้ยงดูเรามา นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตร และมีกิจกรรมการประดับธงตามอาคารบ้านเรือน หรือตามหน่วยงานราชการต่างๆ การปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ ที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้ก็คือ เวลาที่เด็กๆเล่นของเล่น เด็กๆจะต้องเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย หากใครมีน้องก็สามารถช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องได้ เวลาที่คุณแม่กลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆ เด็กๆสามารถนำน้ำเย็นๆใส่แก้ว และนำมาให้คุณแม่ดื่ม หลังจากที่คุณแม่กลับมาถึงบ้าน เพียงเท่านี้เด็กๆก็สามารถเป็นลูกที่น่ารัก และเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ได้แล้ว วันนี้คุณครูมีการบ้านด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองและเด็กๆถ่ายรูปภาพน่ารักน่ารักจำนวนหนึ่งรูป และส่งมาให้คุณครูด้วยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ